มารีเบรินเนอร์ โชว์ความแซ่บอวดหุ่นในชุดว่ายน้ำเว้าสูง เผ็ดทะเลเดือดไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ช่วงนี้นะคะเป็นที่พูดถึงกันจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับสาวมารีเบรินเนอร์ค่ะที่หลังจากมีข่าวกุ๊กกิ๊กกับลูกชายร้านทองจนทำเอาชาวเน็ตพากันสงสัยยกใหญ่ว่าใครกันนะที่จะได้ใจสาวสวยคนนี้ไปครองค่ะล่าสุดสาวมารีก็ขอมาใช้ความแซ่บสยบข่าวลือกันเสียหน่อยค่ะจัดเต็มลงรูปไปเที่ยวทะเลที่งานนี้ทำเอาทะเลเดือดเลยล่ะค่ะ โดยเจ้าตัวนั้นนะคะก็ได้โพสต์รูปลงใน ไอ จี ส่วนตัว โดยในรูปนะคะสาวมารีก็ได้หยิบเอาชุดวันพีซสีฟ้าเขียวสดใสแต่เพิ่มความแซ่บด้วยการเว้าขาสูงและเว้าหลังด้วยค่ะอวดผิวเนียนๆของตัวเองด้วย โดยคราวนี้นะคะเธอก็มาพร้อมกับแคปชั่นสั้นๆว่า I up here ค่ะงานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าทำเอาชาวเน็ตแตกตื่นแห่กันไปกดไลค์กดคอมเมนต์กันยกใหญ่เลยล่ะค่ะโดยทางด้านของเพื่อนร่วมวงการเองนะคะก็ไม่พลาดที่จะมาคอมเมนต์แซวความเผ็ดของนักแสดงสาวสวยคนนี้ค่ะ